น่าจะได้ที่แนวรับด้านล่างนี้นะครับสำหรับคู่ อี ยู นะครับ พี่อัยเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับเนาะ หลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final นะครับน้องหลังแท่งนี้จะเป็นแท่ง The Final อ่าพี่อัยกำลังรอดูนะครับมีสองคู่นะครับที่น่าสนใจตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะรอเข้าที่กรอบ น่าจะได้ที่แนวรับด้านล่างนี้นะครับสำหรับคู่ อี ยู นะครับ พี่อัยเข้าออเดอร์ไปแล้วนะครับน้อง อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับตรงนี้เป็นกรอบ sideway ครับน้องครับเป็นลักษณะของแนวรับนะครับมองเห็นชัดเจนนะครับกรอบการวิ่งชัดเจนนะครับก็กดเข้าออเดอร์ที่ แท่ง The Final นะครับที่บริเวณแนวรับนะครับ มาดูกันนะครับว่าจะ ดีดทิ้งไส้ที่บริเวณแนวรับตรงนี้ไหมนะครับ The Final วัดกันที่ปลายไส้นะครับบริเวณกรอบแนวรับแนวต้านนะครับของกรอบ sideway นะครับหรือการเข้าออเดอร์ที่ บริเวณแนวรับแนวต้านนะครับก็ วัดกันที่ปลายไส้นะครับมาดูว่าออเดอร์นี้จะดีดขึ้นไปไหมนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยนะครับดีดขึ้นไปตามคาดนะครับก็ลากันที่หนึ่งออเดอร์ครับน้องครับสวัสดีครับผม